ตรงนี้จะเป็นประตูที่บอกว่าตะวันมันจะลอดตรงนี้ครับ ตรงเป๊ะเลยครับ เนี่ยได้เหลี่ยมได้มุมนะครับเนาะ ปราสาทพนมรุ้ง เจ้าแม่นาคีก็จะยืนอยู่นี่แหละครับ ถ้าจำว่าผิดได้นี่ ก็เป็นหนังเรื่องนั่นน่ะหนังเรื่องนาคีอ่ะ เนี่ยบริเวณเนี่ย สวัสดีครับมื้อนี้มา เที่ยว ปราสาทเขาพนมรุ้งครับ อุทยานประวัติศาสตร์ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง บุรีรัมย์ครับ มาฮอดแล้วไปดูกันครับ เอารถจอดไว้นี่แหละครับ รถจอดไว้มีลานจอดรถลานจอดรถหลายนะครับเนาะทางขึ้นไปนี่ก็เป็นทาง ทางทางเขาที่จอดรถนะครับก็สิเสียค่าจอดอยู่ประมาณคันละหกสิบบาท แต่ว่าตอนทางนี้ที่เป็นทางธรรมชาติ สามารถย่างขึ้นไปได้นะครับ เอ่อ ประมาณห้าร้อยเมตรว่าซั่นว่า ครับไปดูกันครับมื้อนี้เฮาสิย่าง ย่างขึ้นนะครับ ครับก่อนที่ขึ้นไปนะครับเนาะ ก่อนที่ขึ้นไปที่บนปราสาทนะครับก็สิมีหม่องจอดรถตรงนี้ก็สิมีสินค้าของชาวบ้านนะครับ สินค้าของชาวบ้าน หลากหลายนะครับเนาะ ก็นะ เป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็ของฝากนะครับ หลายหลาย ทางขึ้นนะครับเป็นหินเริ่มจากตรงนี้นะครับ ประมาณครึ่งกิโลว่าซั่นว่าถามไทบ้านเพิ่นเบิ่งนะครับ ประมาณครึ่งกิโล ตรงนี้จะเป็นสวนหย่อมนะครับก่อนขึ้น ก่อนขึ้นอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งก็จะมีสวนหย่อมให้นางเล่นนะครับนางเศร้าเมีย สับปะรดสี นี่ครับสับปะรดสี อืมกระปลูกได้สวยงามเนาะอันนี้คือทางขึ้น ปราสาทพนมรุ้ง เป็นโบราณสถานและศาสนสถาน กรุณาแต่งกายสุภาพและเคารพสถานที่ครับ เรามาขึ้นไปเลยนะครับขึ้นไปดูเลยครับ ไปดูไปชมอยู่ข้างทางก็สิมี ให้ชมแผนผังนะครับ ก่อนที่ขึ้นปราสาทนะครับนิทรรศการอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งตามมาครับ ขึ้นมาเลยนะครับเนาะ ทางขึ้นครับ ตามมาครับ ทางเข้าครับ ครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นการบำรุงสถานที่นะครับ ทาง เข้าบัตรค่าชมก็ ยี่สิบ บาท ถือว่า คุ้มนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับเข้ามา ถ้าขึ้นปราสาทนะครับ โอ้ เทพนิยาย บันไดนะครับ รู้สึกว่าจะชันจักหน่อยนะครับเนาะ เป็นหินทั้งนั้นอ่ะ
แหมไม่แวะเสียดายแย่เลยเนี่ย
เป็นหินเลยครับ ตรงนี้สิเป็น เฮ็ดไม้มั้งเนี่ยครับ โอ้ขึ้นมาฮอดไกลแล้วนะครับเนาะ เมื่อยขึ้นกัน มองเห็นแล้วครับ มองเห็นแล้วครับ อู้สวยงาม เป็นปราสาทเลยนะครับ ปราสาท สมัยโบราณ ทางลงนะครับ ไปดูนะครับ โอ้มันเหมือนกับในหนังหน้าขี้เลยนะครับ เมื่อไก่เราสวยนะครับเนาะ มันหมายถึงเมืองโบราณ เก่าๆนะครับ เนี่ย เข้าไปชมกันเลยครับ สองข้างทางของ ปราสาทนะครับจะ เป็น ประติมากรรม จะเป็นประติมากรรม นี่ครับประติมากรรมรูปเนี่ย ก็คือที่เป็นหินนะครับ โอ้แกะสลักได้อย่างสวยงามนะครับ เป็นหิน เป็นหินทั้งหมดเลย โอ้ คนโบราณสมัยก่อนนะครับ กับ สร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาเนี่ยบ่แม่น ธรรมดาเด้ครับ นี่แต่หินเลย ไปเลยครับ มองนี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับหนังเรื่องนาคี หนังเรื่อง นาคีนะครับเจ้าแม่นาคี สียืนอยู่ประมาณนั้นครับ สียืนอยู่ประมาณนั่นแหละ โอ้สวยงามนะครับ ดู เอาขึ้นไปดูครับ เนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เจ้าแม่นาคีจะอยู่บนนั้นอ่ะ โอ้สูง สูงอีหลีครับ ขึ้นไปนะครับขึ้นไปดูไปชม อืม ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ครับ ตรงนี้คือชั้นสี่ ขึ้นไปชั้นห้านะครับ ชั้นห้าครับ ต่อด้วยชั้นหก ชั้นที่หก อลังการงานสร้างครับ อลังการมาก เป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับ เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าสร้างขึ้นมาได้จังได มีแต่หินนะครับ เราเข้าไปดูกันเลยนะครับด้านใน ปราสาทพนมรุ้ง อุทยานประวัติศาสตร์
ค่อยๆลง ค่อยๆลง
มีแต่หินทั้งนั้นครับ ตรงนี้จะเป็นประตูที่บอกว่าตะวันมันจะลอดตรงนี้ครับ ตรงเป๊ะเลยครับ ตรงเป๊ะเลย เนี่ยได้เหลี่ยมได้มุมนะครับเนาะ ตะวันจะขึ้นตรงกลางครับ เข้ามาดู โอ้ เป็นหินนะครับ เนี่ยมันมืดเด้ แต่ละ แต่ละล็อกอาจจะมีจะมีห้องนะครับ แต่ละล็อกจะมีห้องตอนมืดอยู่ เนี่ยโอ้ย เหมือนกับมาเมืองเมืองหนึ่งเลยครับ เนี่ย อันนี้คือสั้นแรกนะครับเนาะ สั้นแรกที่เขามาจากพ้นแล้ว แล้วก็ที่มีเดินห้องโถงนะครับ มีเดิน มีเดินเป็นมีลานกว้างนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปปราสาทคาดว่าจะเป็นรูปปราสาท รอบๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ รู้สึกว่า สิทรุดโทรมลงนะครับ พังลง ก็ด้วยกาลเวลานะครับ ด้วยกาลเวลา ที่ เฮ็ดให้ธรรมชาติผุกร่อนนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ให้เข้านะครับ ตรงนี้ก็คือไม่ให้เข้า ห้ามเข้าตรงนี้ นะครับ พาไปพี่นะครับเนาะ ขามาทางนี้เบิ่งว่า ตรงนี้คือคือเป็นลานกว้างนะครับ ต้องเบิ่งมุมไกลนะครับ ต้องเบิ่งมุมไกลเลยล่ะ เนี่ย โอ้ ครั้งแรกครับที่ได้มานะครับ ครั้งแรกที่ได้มา มาชมความอลังการ ของคนสมัยโบราณว่า สร้างขึ้นมาได้จังได มันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้ครับนี่ ความสูงนี่ก็ประมาณร้อยเมตรน่าจะได้นะครับ ความสูงของปราสาท เราจะพาชมความงามรอบๆเลยนะครับ รอบๆปราสาท เป็นเมืองเมืองหนึ่งอ่ะ ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไปชมเนี่ย อันนี้เป็นปางน้อย ปางน้อยสร้างขึ้นเนื่องจาก เนื่องในศาสนาฮินดูประมาณปลายพุทธศักราชที่สิบหก ตรงกับศิลปะขอม นะครับ ก็จะเป็นหงนะครับ อืม เป็นหินทั้งนั้น